กิมฮุดชิ่วตอนดรุณีปัญญาอ่อน คีเมื่อออกพ้นกระแพงจุ้ยเฮียจือรีบใช้ท่าร่าเมฆพิ้วละเลี้ยวพุ่งกายไปด้วยความเร็วปานดาวตกจากฟ้าแต่ยังรู้สึกมีฝีเท้าช้าเกินไป เพื่อช่วงชิงเสื้อก้อนหินคืนให้แก่เคียงกอกอ เพื่อติดตามคนร้ายไปในตุยเมียเต๋า คีแค้นที่ไม่สามารถงอกปีกโบยบินติดตามเฮกซัวกุ้ยพูดมารดำปกกี้แป้ซัวกุ้ยพูดมารขาวปกหมางในทันที โลดและเลี้ยวตลอดทั้งคืนยังไม่เห็นเงาร่าของเฮียตีแซ่ปก คีต้องกระวนกระวายยิ่งนัก ตอนนี้แสงอุทัยรูปไล้ขอบฟ้าเบื้องหน้าเป็นหุบเขามีบุปผาเบ่งบานสะพรั่ง ทิวทัศน์งดงามตระการตายังไม่ทันถึงป่าหุบเขากลิ่นหอมของบุปผาก็อบอวลมาถอน คีกว่าตามองบุปผาสีสันนานา รำพึงด้วยความตื่นเต้นสงสัย หอมมากหอมจนศีรษะผู้คนต้องพองโตแล้ว เร่งฝีเท้าวิ่งปราดเข้าไปในหุบเขาที่มีบุปผาปานทะเลพร้อมทั้งครุ่นคิด หุบเขาที่สวยงามปานนี้ไฉนไม่มีคนอยู่อาศัยหรือ หาคนมาถามไถ่สักผู้หนึ่งค่อยเดินทางเถิด ความคิดพอวูบขึ้นเห็นในพุ่มไม้ดอกเบื้องหน้ามีดารณีสวยสกราน วัยสิบหกสิบเจ็ดปีเดินออกมานางหนึ่ง นางสวมเสื้อกระโปรงสีขาวนวลรัดเอวด้วยไหมสีแดงมือซ้ายยังมีบุปผาอยู่ช่อหนึ่งยิ่งเน้นให้เห็นนางงามผิดธรรมดากี้รีบปากเข้าไปหลายก้าวประสานมือทักทาย ขอถามเสียวเจี๊ยจะไปตัวเมียเต๋าต้องไปอย่างไรหรือ โกเนียนางนั้นพานหัวเราะด้วยเสียงที่สดใสไพเราะยิ่ง แต่ทว่านางหัวเราะจนเสียมารยาทเกินไปถึงกับหัวเราะจนตัวงอมือเท้าปัดป่ายเปปะ ขี้ครุ่นคิด นางหัวเราะเราหรือไรมีกะไรหน้าหัวเราะ แต่ยังคงถามอีกเสียวเจี๊ยตุยเมียเต๋ามีอีกชื่อหนึ่งว่าห่วงไงเต๋า โกเนียนางนั้นเม้มปากกลั้นหัวเราะยกนิ้วจิ้มหน้าผากขี้พางกล่าว หน้าโง่ผู้อื่นไม่ใช่เสียวเจี๊ยดอกคักคัก นางปิดปากหัวเราะครา ขี้ครุ่นคิดแม้ไม่ใช่เสียวเจี๊ยก็ไม่เห็นต้องหัวเราะไม่วันจดสิ้นเช่นนี้แต่ยังคงถาม ท่านเป็นเสียวเจี๊ยก็ดีเอียเท้าผู้รับใช้ก็ดีที่ข้าเจ้าถามท่านคือทางไปห่วงไงเต๋า โกเนียนางนั้นคล้ายด่างชอบหัวเราะยิ่งนักนางหัวเราะคักๆตอบ ก่อโกยเป็นครึ่งวันท่านก็เดาออกว่าผู้อื่นเป็นเอียเท้า คีได้คิดที่แท้โกนี้นางนี้สติไม่ใกล้สมบูรณ์ก็อาจจะถามต่อไป นางหัวเราะกล่าว สามารถเดาว่าผู้อื่นเป็นเอียเท้าท่านทราบนามเราหรือไม่ โอ้ท่านจะไหนตอบไม่ตรงคำถามหรือผัวพันไม่มีวันสุดสิ้นเลย อย่ารุ่มร้อนเดาเสร็จสิ้นค่อยบอกท่าน เดาไม่ถูกหน้าโง่อีกแล้ว เอาเถิดโง่ก็โง่รีบบอกมาเถิด มีชื่อไม่บอกไปเป็นที่อึดอัดอย่างยิ่งเรานามเสี่ยโกนางหัวเราะ ขี้โพธิสัตว์ทีทีชมว่านามน่าฟังดีแต่จนบัดนี้เข้าใจแล้วที่แท้นางเป็นคนปัญญาอ่อนแต่ยังคงถาม หัวไงอยู่ที่ใดไปอย่างไร เสี่ยโกยกมือแตะจอนผมแย้มยิ้มตอบ ที่ปลายนิ้วของเรา ขี้คำเนินขึ้นด้วยความงุนงงสงสัย หาไปตามปลายนิ้วที่นางชี้ยายไม่ใช่ย้อนกลับหรือไร เสี่ยโกเห็นกี้ไม่ส่งเสียงนางเชิญปากถาม เป็นไรไม่เชื่อหรือ เชื่อเชื่อแต่ข้าพเจ้ามาจากในทิศทางนั้นเอง หน้าโง่ถ้าไม่ได้สนใจสังเกตหรือไร โกเนียโปรดแนะนำที่ซึ่งมีต้นสนใหญ่ก็ใช่ ต้นสนใหญ่มีมากหลายยิ่งจะแยกแยะจดจำอย่างไร ต้นสนใหญ่นั้นพิเศษผิดธรรมดามีเพียงใหญ่อย่างยิ่งเท่านั้นโคนต้นยังมีโพรงใหญ่อีกด้วย คีครุ่นคิดรู้สึกลองหาดูสักคราก็ดีอยู่ดังนั้นรีบหันกายหมายจะผละไปเซี่ยวโกหัวรอตวาด นับว่าหน้าโง่อย่างยิ่งทีเดียวกระทั่งคำขอบคุณก็ไม่รู้จักกล่าว คีจำใจประสานมือกล่าว ขอบคุณเซี่ยโกหัวร่อไล่ให้ไปโดยเร็ว คีต้องลอบถอนหายใจรู้สึกโกนี้ที่สวยสกรานป่านนี้เสียดายที่โง่เขลาปัญญาอ่อน แต่ยังคงเร่งฝีเท้าวิ่งย้อนไปในทางเดิมโดยเร็ว คีวิ่งแต่เช้าตรู่จนเที่ยงและจากเที่ยงจนบ่ายผ่านต้นสนใหญ่มามากหลายโคนต้นสนใหญ่ที่มีโพรงก็เคยผ่านไม่น้อยจึงยืนตะลึงลานไม่ทราบโคนต้นใหญ่ใดจึงจะเป็นทางไปสู่ผาหัวไงหรือ คีหาเป็นครู่ใหญ่จึงฉุกใจคิดถึงที่เจงเคียงเคยบอกหัวไงเต๋าอยู่บนผาขาดรอบข้างมีป่าไม้หนาทึบล้อมเป็นวงจึงได้นามว่าผาวงแหวน คีกว่าตามองยอดเขารอบข้าง ไม่มีหน้าผาอยู่ในวงล้อมของป่าเลย จึงได้คิดว่าหลงกลเซี่ยโกไปแล้ว คีไม่ต้องการเสียเวลาอีกจึงมุ่งหน้าสู่หุบเขาของเซี่ยโกสุดฝีเท้า คีไม่ใช่ย้อนกลับไปโดยไม่มีเป้าหมายเซี่ยโกโง่เขลาวาจาเหลวไหลแต่นายของเซี่ยโกย่อมไม่ใช่ปัญญาอ่อนเช่นดังๆยังคงมีหวังถามทางจากปากคำได้ บ่ายคล้อยใกล้สนธยา คีกลับมาถึงหุบเขาที่มีบุปผามากหลายปานทะเลอีกครั้ง ยังไม่ทันเข้าไปในหุบเขาผ่านมีเสียงตวาดเพ้ยดังมาที่ด้านหลัง คีรีบเหลียวมองเห็นชายฉกรรจ์อาภรณ์รัดคลุมสีดำสามคน ยืนห่างจากด้านหลังเพียงสี่วา ต่างตะลึงตาจ้องมองด้วยความชิงชังอีกผู้หนึ่งตวาด ทารกถึงกับลอบเร้นมาในแป้ห้วยกก หุบเขามวลบุปผาหรือ คีทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเข้าใจผิดรีบอธิบาย พวกตัวเจกอย่าได้เข้าใจผิดเขาเจ้ามาเพื่อถามทางเท่านั้น ไปที่ใดหรือหัวไงเต๋าหาผู้ใดหรือตุยเมียเต๋าจู้เรื่องอันใดหรือ คีพยายามสะกดกลั้นโทสะไว้กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เรื่องนี้ตัวเจกไม่ต้องถามเป็นไร ชายการผู้นั้นตะเบงเสียงหัวเราะกล่าว จะไปห่วงไงเต๋าต้องผ่านหุบเขาแป้ห้วยกกก่อนสุดทางหุบเขาวิถีปรากฏ บอกแล้วยังไม่ไกลเท่าใด คีฟังออกหางเสียงของชายฉกรรจ์เหี้ยมเกรียมประสงค์ร้ายแต่แทรกเป็นไม่เข้าใจประสานมือกล่าวว่า ในสุดทางของแป้ห้วยกกคือห่วงไงเต๋าอย่างนั้นข้าเจ้าขอลา คีครุ่นคิดพวกนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับประมุขตุยเมเต๋าก็ได้เพียงตนมีความเคลื่อนไหวพวกมันต้องสกัดทางอย่างแน่นอนมิคาดเร่งฝีเท้าพุ่งปราดปาดเข้าไปในหุบเขาชายฉกรรจ์ทั้งสามถึงกับไม่แยแสสนใจเลย คีได้คิดหลงเข้าใจคนดีผิดไปภายหน้าอย่ามีความระแวงแคลงใจเฮี้ยงนี้อีกจึงประเสริฐ ชายฉกรรจ์ทั้งสามจับตามองร่างคีจนลับหายไปในพุ่มบุปผา ผู้เป็นหัวหน้ากล่าว เพียงวิชาตัวเบาของมันพวกเราก็ด้อยกว่าอีกห่างไกลนัก อีกผู้หนึ่งรับคำ ดังนั้นหัวหน้าจึงออกคำสั่งห้ามลงมือ คนที่สามขมวดคิ้วถาม ทราบว่าคืนนี้ก๊กจู้มีเรื่องสำคัญหรือไม่ ผู้เป็นหัวหน้าตอบ หากผู้พี่ไม่ได้รับแผนจากยี่เซี่ยวโกยจู้ แม้แต่ขวัญเทียมฟ้าก็ไม่กล้าให้ทารกบุกเข้าไปในเขตหวงห้าม ที่แท้มีแผนอยู่ก่อนมิน่าเล่าหัวหน้าจึงถอนกองซุ่มออกไปหมดสิ้น ผู้เป็นหัวหน้าถูกเยินยอจนอิ่มเอิบยินดียิ่งหัวเราะกล่าว พวกท่านทราบหรือไม่ฮี่เซี่ยวโกยจู้จะไหนจึงพอใจเราเป็นพิเศษ ตัวกอบอกก็แล้วกัน หนึ่งเรามีความคิดที่แคล้วคล่องปราดเปรียวสองเราเป็นคนเสนอแผนให้ใช้เซี่ยวโกรับมือทารกผู้นั้น ตัวก็เปลืองปราดหลักแหลมไปที่ผู้คนรู้กันทั่วแต่เอียเท้าโง่เขลานั้นใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร นี่พวกท่านก็ไม่เข้าใจแล้วเรื่องเพราะนางโง่เขลาปัญญาอ่อนนั่นเอง ผู้คนจึงไม่ได้ระแวงแคลงใจ ดังนั้นพวกเซียวโกยจูพอปรึกษากับก๊กจูประมุขหุบเขา ตกลงให้เซียวโกใช้ตอหุ้นแผ่ผ้าเช็ดหน้ากล้าวิญญาณรับมือทารกนั้น ชายการผู้หนึ่งอุทานด้วยความสงสัยมิทราบนึกถึงเรื่องราวใดโพร่งเบาๆ ประหลาดแท้ตอนเช้าวันนี้เอียเท้าหน้าโง่เคยสนทนากับบุรุษหนุ่มคนหนึ่ง มันใช่คีที่ก๊กจูเคยเอ่ยถึงหลายครั้งคราหรือไม่ ผู้เป็นหัวหน้าศาสตร์ศีรษะปฏิเสธ เป็นไปไม่ได้เซี่ยวโกยจูตระกูลปกทั้งสองท่านบอกต่อให้คีมีฝีเท้าที่รวดเร็วอีกปานใดก็ต้องใกล้ค่ำจึงจะมาถึงได้ ขอถามเวลาที่ตู้กอปรึกษากับพวกก๊กจู หลังจากเซี่ยวโกยจูทั้งสองท่านมาจากเส้นทางลับไม่นานเวลาประมาณยามสี่ของเมื่อคืนนี้ นั่นก็ประหลาดแล้วเซี่ยวโกไม่เคยออกมาเดินเล่นที่ป่าภูเขาเลยยายไม่ใช่หน้าครุ่นคิดสงสัย เฮ้อเฮ้อคนปัญญาอ่อนกระทำเรื่องราวไม่อาจใช้เหตุผลธรรมดามาว่ากล่าวได้ ท่านออกจะฉลาดเกินไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า คีที่โลดและเลี้ยวสุดฝีเท้าเห็นที่เบื้องหน้ามีแสงไฟอยู่จุดหนึ่งจึงมุ่งสู่แสงไฟจุดนั้นทันทีแสงไฟจุดนั้นในหอสังเกตการของแป้หวยเป้าป้อมมวลบุปผา ในห้องที่มีกลิ่นหอมอบอวลตกแต่งไว้งามวิจิตรกลางมีหนึ่งสตรีสองบุรุษปรึกษาความลับเสียงแผ่วเบา สตรีคือแป้หวยเนี่ย ประมุขหุบเขาแป้หวยกกนี้ บุรุษคือปกหมังปกกี้ ที่เมื่อคืนถูกขี้ขู่ขวัญเตลหนีออกมาจากกระหาจุ้ยเฮียจืง นอกจากนั้น ยังมีเดลนีวัย สิบหกสิบเจ็ด ปีที่สวยสครานปานบุปผาแต่สีหน้าซึมเศร้าราวปัญญาอ่อนอีกผู้หนึ่งนางไม่ใช่ใครอื่นคือเซี่ยโกที่พบกับคีเมื่อตอนเช้า เซี่ยโกมีสิทธิ์เข้ามาในห้องเพราะนางต้องส่งน้ำชาส่งอาหารว่าง นางคือเอียเท้ารับใช้ประจำตัวของแป้ห้วยเนี่ย บนโต๊ะไม้แก่นจันทร์ที่หน้าเตียงงาช้างมีอาหารว่าง วางเรียงรายอยู่เต็มทั้งสามแม้จะปรึกษาเรื่องสำคัญ ยังต้องมีอาหารว่างมากบเคี้ยวเพิ่มรสชาติแป้ห้วยนี้ยิ่งฉลาดยิ่งร่านนางสวมเต่าตัวเล็กๆปิดทรวงอกไว้เท่านั้นแต่ยังคงปิดอกอวบอุ่มของนางได้ไม่ถึงครึ่งเป็นการจงใจล่อผู้คนวาบหวามรันจวน หลังจากหยอกเย้ากันด้วยความสนุกสนานเป็นครู่ใหญ่ปกหมังพันกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด บอกกันจริงๆเถิดหากตัวการนั้นมาแล้วจะทำอย่างไร แป้ห้วยเนี้ยชไมตาตอบ ทุกประการดูฝีมือเราปกกี้กล่าวขึ้นว่า ท่านว่ามันคือขี้และยังเป็นคนที่ได้ถุงมือกิมฮุดชิวพวกเรายิ่งไม่อาจชะล่าเลินเล่อแป้ห้วยนี่ยิ้มแย้มกล่าว มิใช่ท่านเฮียตีบอกมือขวาของมันมีประกายทองเรายังไม่ระบุว่าคือขี้บอกตามความสัตย์จริงมันไม่หาเราเราก็ต้องไปหามันเพราะเหตุใดปีก่อนเราเคยถูกมันฟาดใส่ฝ่ามือหนึ่ง มันไฉนกล้าเพราะความแค้นกับหนึ่งในแปดสุดยอดยุทธจักรหอมไม่สู้เหม็นได้หรือ แล้วก็ไม่เถิดอย่าปิดทองใส่หน้าเราเลยเนื่องเพราะพวกท่านอย่าหึงหวงริษยา เนื่องเพราะเราทุ่มเทความพยายามจนลำบากยากเข็ญจึงหาตัวชายฉกรรจ์นามที่เจียงเคียงพบขณะที่เราสองใกล้จะ คักคักพวกท่านสมควรเข้าใจได้ แสดงแน่ชัดว่าคีทำลายเรื่องดีงามของท่านไปหรือ ผู้ใดว่าไม่ใช่เนื่องเพราะมันฟาดใส่เราฝ่ามือหนึ่งพลางฝ่ามือที่เกรี้ยวกราดนั้นยังพอทำเนา ในประกายฝ่ามือยังมีเงาพระพุทธรูปอยู่เลือนรางหวนคิดในตอนนั้นหัวใจเราต้องเต้นถี่เร็วเลย มีหน้าเล่าท่านจึงแน่ใจว่ามันคือคี ปกหมังคล้ายด่างนึกถึงเรื่องใดมาได้หันไปถามเสี่ยโกนี่ตอนเช้าเจ้านายบอกว่าเจ้าไปที่ป่าหุบเขาพบเห็นคีหรือไม่เสี่ยโกหัวเราะถาม ผู้ใดเรียกว่าคีหรือปกกี้ตอบอย่างอับจนปัญญาเมื่อคืนบอกกล่าวกันจนชัดเจนปานนั้นไฉนเจ้า เจ้าไฉนลืมไปอีกหรือ แป้ห้วยเนี้ยจึงกล่าวเราบอกแต่แรกแล้วเรื่องที่ต้องใช้สมองอย่าหาเสี่ยโกท่านทั้งสองพานบอกว่านางสวยงามต้องไม่โง่จนไม่รู้เรื่องราวตอนนี้ควรเข้าใจได้แล้วกระมัง แป้หวยเจถามดูก็ไม่เห็นเป็นใดดอกหากแม่น ปกหมังตอบแป้ห้วยเนี้ยแล้วหันขวับมาปั้นหน้าเคร่งเครียดถามเสี่ยโก พบคนแปลกหน้าหรือไม่พบ รูปร่างหน้าตาอย่างไร คล้ายกับพวกท่านสมควรมีความผิดแผกกันอยู่บ้าง มันน่าดูกว่าพวกท่าน หมายความว่าหน้าตามันคมคายหรือ นับว่าใช่เถิด อายุสูงต่ำเท่าใดใกล้เคียงกับเรา หมายความสิบหกสิบเจ็ดหรืออาจบางทีใช่ สวมเสื้อสีใดสีแดงไม่ถูกแล้ว อาจบางทีสีขาวเป็นสีใดกันแน่แดงเหลืองครามขาว แป้ห้วยนี้อดไม่ได้ต้องหัวเราะกล่าว หมางของเราท่านไฉนเปลืองปราช่วยชีวิตเหลวไหลไปชั่ววูบเสี้ยกลัวบอดสีไม่รู้จักสีใดดอก ปกกี้กล่าวขึ้นว่า ตามที่เสี้ยโกบอกบุรุษนั้นคล้ายขี้ไม่น้อย ปกหมางครุ่นคิดพลางกล่าว ที่พวกเรามาเป็นทางลับคือสายเกาทันเจ้าเด็กนั้นมาทางอ้อมเป็นขันเกาทัน ต่อให้มันมีวิชาตัวเบาสูงอีกเพียงใดต้องไม่มาถึงแป๊ะห้วยกกในเวลาเช้าวันนี้ ปกกี้ผู้ศีรษะรับคำวาจาตัวกอแม้เปี่ยมเหตุผลแต่ผู้น้องมักกังวลคนที่เสี่ยโกพบคือขี้ ขณะที่เฮียตีทั้งสองว่ากล่าวกัน พานเห็นประกายสีขาววูบขึ้นที่ม่านหน้าต่างปานขาว แป๊ะห้วยนี้ผลักฝ่ามือไปแต่ไกลหน้าต่างถูกผลักฝ่ามือของนางผลักจนเปิดออกช้าๆ แลเห็นกึ่งกลางท้องฟ้าผู้สัญญาสีครามสองสายพุ่งวาบขึ้นไป ลากหางยาวเหยียดแล้วลับหายไปในป่าเบื้องหน้าแป๊ะห้วยนี้ร้องเสียงแหลมเล็ก ขี่มาจริงๆแล้วปกหมังมีทีท่าตื่นเต้นจนโพล่งขึ้น จะรับมือเยี่ยงไรกัน แป๊ะห้วยนี้คว้าเสื้อคลุมสีแดงมาพาดบ่า ผิวตัวลงสู่พื้นก่อนแล้วสั่งอย่างเร่งร้อน เราสามคนร่วมกำลังกันจู่โจมเชื่อแน่ว่ารับมือได้ ปกหมังปกกี้มีสีหน้าลำบากใจ พวกมันเฮตีเคยริมรสความร้ายกาจของขี้มาเช็คเช่นก็ถูกงูกัดไปครั้งกลัวเชือกเปียกน้ำถึงสิบปี แป๊ะห้วยนี้หัวเราะเสียงร่าเล็กกล่าวกล่าว เสี่ยวจูผู้ยิ่งใหญ่ของเนียบหุ้นโกยถนนสยบวิญญาณ ที่แท้เป็นเสือกระดาษ ปกหมังตะกุตะกากด้วยความกระดาษเฮ้อท่านไม่ใช่รู้จักความร้ายกาจของมัน แป๊ะห้วยนี้ใช้ไม้ตามอง ยักไหล่กล่าว รอเราใช้แผนที่ยอดเยี่ยมไปประกันขี้ต้องกระโดดหนีออกจากอุ้งมือไม่ได้ แล้วหันไปที่เซี่ยโก ซึ่งยืนแย้มยิ้มอย่างโง่งมเซี่ยโกครานี้ดูเจ้าบ้างแล้วเซี่ยโกทูลคำ ดูเราเบิงตาจนเหลือค้างแป๊ะห้วยนี้จึงตวาด ต่อหุ้นแผลผ้าเช็ดหน้าคราวิญญาณเล่า นี่ไม่ใช่หรือไร เซี่ยโกตอบแล้วล้วงผ้าเช็ดหน้าแผลสีแดงยาวชิ้นเศษออกมา ขณะนางจะสะบัดเช็ดหน้าถูกแป๊ะห้วยเนี้ยตวาดห้ามไว้ เอียเท้าโง่เขลาเจ้าเพียงสะบัดเบาๆลูกแกะสองตัวนี้ก็ต้องคลึกครื้นมากแล้ว นางปิดปากหัวเราะชะไบตามองเฮียตีแซ่ปกแวบหนึ่งจึงกล่าวต่อ ตอนรับมือศัตรูท่านทั้งสองยืนอยู่สองฝ้าข้างเราให้เราเป็นฝ่ายจู่โจม ท่านคอยช่วยเหลือถูทางด้านข้างเชื่อแน่กิมพุชชื่อแม้ร้ายกาจอีกปานใดรับมันสามสี่ฝ่ามือต้องยังไม่เป็นไรแน่ ตอนนั้นเสียโกสึกไปที่ต้นลมเพียงสะบัดต้อหุ้นแผลครั้งเดียว ทารกนั้นก็ต้องงอมือให้จับกุมโดยดี ปกหมังกล่าว ต้อหุ้นแผลของท่านฟังว่าปรุงจากเชื้อมวลบุปผายังผสมยาสลบวิญญาณไว้เมนุภาพกระตุ้นราคารุนแรงเรากับกี้ตีจะทำอย่างไรหรือ แป๊ะห้วยนี้หัวเราะกล่าวอย่างมากก็สลบไปชั่วครู่อีกประการยากระตุ้นราคาปลุกกำหนัด นั้น พวกเฮียตีท่านใหญ่ไม่ใช่ปรารถนาอย่างยิ่งอยู่แล้วหรือ ปกหมังเหลือบมองเซี่ยโกแวบหนึ่งถามนางใช้ได้หรือ อย่าเห็นว่านางโง่ๆเขลาๆเรื่องที่เราสางต้องกระทำไม่ผิดพลาดแน่พวกเราไปที่ปากป้อมกันรอคอยกี้ก่อนเถิด ดังนั้นเองทั้งสี่ออกจากกระของแป้ห้วยเนี้ยเร่งฝีเท้าตามทางศิลา ที่คดเคี้ยวฝ่าหมู่ไม้ใบดอกจนกระทั่งมาถึงหอสังเกตการณ์ที่สูงกว่าหกวา ใจการผู้อยู่เวรบนหอปราเข้ามารายงาน น้อมเรียนก๊กจูเมื่อครู่เฮียตีที่ออกลาดตระเวนพบเห็นสัญญาณพลุไฟสีคราม เจ้าเด็กน้อยกำลังใช้เสียงทางลมปราณบอกกับก๊กจูพอดี หัวแปะหวยเนียหัวศีรษะตอบ เราทราบแล้วพบเห็นผู้มาหรือไม่ กำลังมาในทิศทางนี้น่ากลัวห่างอีกไม่ถึงสองร้อยวาแล้ว แป้ห้วยนี้สั่งให้จุดตะเกียงเจ้าพายุขึ้นดวงดึก แล้วจึงอบเอวเซี่ยโกพาเฮียตีแซ่ปกกระโดดออกจากกำแพงป้อมไป นางสำรวจทิศทางลมคืนนี้มีลมจากตะวันออกเฉียงใต้พัดสู่ตะวันตกเฉียงเหนือจึงสั่งให้เซี่ยวโกซ่อนตัวอยู่ในป่า หิงทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วพาเฮียตีแซ่ปกทั้งสองขึ้นไปยืนบนเนินที่กว้างประมาณสี่สิบวาเป็นสามเศร้าสงบรอศัตรูที่จะมาเงาร่างสายหนึ่งโลดเลี้ยวเข้ามาด้วยความเร็วปานสายฟ้าหกสิบวาสี่สิบวายี่สิบวา แสงเดือนดาวและตะเกียงเจ้าพายุที่สาดส่องเห็นผู้มาไม่ใช่ใครอื่นขี้จริงๆในสุดขี้มาถึงเบื้องหน้าพวกแป๊ะห้วยเนี่ยพอเห็นชัด ต้องอุทานเบาๆ การพบผ่านที่ไม่คาดหมายนี้ขี้ต้องตรึงหลานเป็นทันที คาดคิดไม่ถึงจะพบเฮียตีแซ่ปกที่นี่โดยเฉพาะยังมีแป๊ะห้วยเนี่ย แป๊ะห้วยนี้หัวเราะทักทายนี่เฮียตีน้อยสบาย นางที่ซ่อนดาบในรอยยิ้ม รอบกระเด็นกลางฝ่ามือฟาดจู่โจมออกไปโดยไม่บอกกล่าว พอแป๊ะห้วยนี้ลงมือแทบเป็นเวลาพร้อมกับปกหมังปกกี้สวัสดคุยเงินของมันจนเป็นประกายแวววาวสองจุดแต้มพุ่งขวับเข้าไปด้วยพลังแหลมคมดังเกาทันคันแข็งใส่จุดขี้มึงและขี้ให้อันสำคัญของขี้ ขี้สะบัดมือขวาตามสัญชาตญาณประกายสีทองแวววาวกลุ่มก้อนหนึ่งกระจายออกไปต่อต้านพลังฝ่ามือและขุยเงินของทั้งสามจนสูญสลายอย่างง่ายดาย ขี้เดือดดาลจนคำรามเสียงก้องใช้กระบวนท่าคว้าจับพัลลี่ของแป้ยิ้มคุ้ง ไปตะปบใส่คุยเงินของโป๊กหมังปานประกายไฟ โป๊กหมังไหนเลยจะทราบกินฮุดชิ่วของขี้ไม่มีอาวุธใดระคายได้ มันเสียยิ้มด้วยความกระหยิ่มยินดีเข้าใจว่าขี้หาที่ตาย ดังนั้นเกรงกำลังภายในใส่ขุยเงินจนหมดสิ้นเสื้อขุยของมันออกใส่ฝ่ามือขี้ที่โถมมา ประกายแวววาว วูบขึ้นแวบหนึ่งเสียงแผ่ร้องโหยหวนปานปีศาจคร่ำครวญดังตามมา คุยเงินเปลี่ยนไปอยู่ในมือขี้แล้วเหวี่ยงทิ้งไปไกลกว่าสองวาโดยไม่ใยดีแต่โป๊กหมังถูกกระแทกจนง่ามมือฉีกโลหิตไหลโสมอกสั่นขวัญฝ่อแล้ว ขี้ที่เครียดแค้นชิงฉางเฮียตีแซ่ปกจับใจ แต่ต้องการรีบเร่นร่องรอยของเสื้อก้อนหิน จึงไม่ต้องการปิดชีวิตพวกมันในที่นี้ ดังนั้นเองการลุกจู่โจมครั้งที่สองลดทอนกำลังฝ่ามือของกิมฮุดชิ่วไปสามส่วน ตอนนั้นแป๊ะห้วยนี้ตวาดเสียงแหลม กิมฮุดชิ่วของทารกไม่มีอาวุธระคายทิ้งอาวุธใช้ฝ่ามือต้อนรับมัน ตวาดขาดคำกำหมัดต่อยชัดฉาดไปสามครั้งซ้อน โป๊กหมางขบกรามกลั้นความเจ็บปวดทหารเข้าต่อสู้อีกครั้ง ปกกี้เสียบขุยเงินของมันไว้ที่อกเสื้อทั้งสามดำเนินตามแผนเดิมโดยยืนสามเศร้าฟาดฝ่ามือเข้าใส่เป้าระหว่างกลางไม่หยุดยั้ง หลายฝ่ามือผ่านพ้นขี้ต้องเดือดดาลจนครุ่นคิด ใช้พวกมากเข้ากุ้มรวมเอาใช้เราไม่ต้องเกรงใจมันแล้ว กิมฮุดชิวแสดงอานุภาพที่กาดเกลี้ยวดุดันออกไป เสียงดังสนั่นปานฟ้าร้องตามมา ประกายยิ่งเจิดจ้าบาดตากว่าเดิม เพียงสองกระบวนท่าคุกคามทั้งสามต้องถอยร่นไปเจ็ดแปดเก้า ตามีเหงื่อเย็นเยียบซึมออกมาโสมกาย ใบหน้าเผือดขาวไปแล้ว แป้ห้วยนี้ครุ่นคิดถึงเซี่ยวโกอย่างรวดเร็ว ในยามฉุกละหุกลนลาน ยังเหลือบมองไปแวบหนึ่งมิทราบเซี่ยวโกไฉนนอนแน่นิ่งอยู่ในป่าหิงได้นางคุ้นคิดวูบเดียวก็เข้าใจเกิดเรื่องราวใด ที่แท้เอียเท้าเซี่ยโกต้องเห็นต้อหุ้นแผ่ หน้าดู ยกขึ้นสู่ดมอย่างโง่งมเหลวไหลจนสิ้นสติไปเสียก่อน นางกัดฝันต้านรับฝ่ามือกี้อีกฉาดหนึ่ง ต้องรีบห่อปากเป่าเสียงแหลมเล็กเสียประสาทไป เสียงแหลมเล็กนี้เป็นรหัสเรียกบริวารของนาง ชั่วขณะเงาร่างยี่สิบกว่าสายฮือกันเข้ามาทั้งสี่ทิศแปดทาง แต่ละคนล้วนรูปกายสูงใหญ่คิ้วหนาตาโตนั่นล้วนเป็นบริวารพิทักษ์ป้อมที่แป้ห้วยเนี้ยเลือกสรร แน่นอนย่อมเป็นชายชู้ที่นางเลี้ยงไว้บำรุงกำลังของนาง ชายกันเหล่านี้แม้มีฝีมือธรรมดาแต่ทุกคนโหดเหี้ยมดุดันไม่อาจต้านทาน พอเข้ามาได้ก็ระดมทั้งอาวุธทั้งหมัดฝ่ามือคือเข้าใส่ขี้โดยไม่คิดชีวิต ขี้อย่างไรยังไม่มีความชำนาญการต่อสู้เสี่ยงชีวิตเมื่อเห็นบรรดาชายฉกรรจ์คือเข้ามาอย่างดุร้ายมีทีท่าจะเสี่ยงชีวิตให้ตายการฟากฝ่ายหนึ่ง จึงเลี่ยงจากหนักไปหาเบากิมฮุชิวส่งเสียงครืนคร่านป่านฟ้าร้องทะยานเข้าใส่บรรดาชายฉกรรจ์เหล่านั้นพลังฝ่ามือที่โหมกระหน่ำไม่ผิดกับพายุกันโชกใบไม้แห้งเลย เมื่อเป็นเช่นนี้สบใจแป๊ห้วยนี้ที่ต้องการทำลายกำลังภายในของขี้พอดี เพื่อดำเนินตามแผนร้ายของนางได้สะดวกยิ่งขึ้นตอนนั้นเฮียตีแซ่ปกรู้สึกพลางกดดัน บรรเทาลงมากหลายต่างพากันระบายลมจากปากยาวๆถอยออกไปหอบหายใจอยู่นอกวงต่อสู้ จากนั้นเสียงแผ่ร้องโหยหวนดังสับสนชายฉกรรจ์ที่ฮือมาบาดเจ็บล้มตายไปแปดเก้าส่วนในสิบแล้ว แต่คีที่โหมกำลังฟาดจู่โจมยังดูดาดมาพักใหญ่ยังคงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจนพลังโสมลงไม่น้อยประกายกิมฮุดชิ่วก็ไม่เจิดจ้าบาดตาดังตอนแรกแล้วแป้ห้วยนี้เห็นเป็นโอกาสที่ปล่อยผ่านต้องหายลับ นางเลิกเสื้อคลุมขึ้นเบาๆจี้เข้าใส่สะดือของนางสามครั้งซ้อน พันมีควันสีเหลืองจางๆสามสายพุ่งออกมาดุดเป็นเกาทันหลุดจากแหล่ง แสดงแน่ชัดนางจะอาศัยแป้ห้วยโกงพลังมวลบุปผาที่สร้างชื่อเสียงแก่นางมาพิชิตศัตรู ที่จริงแล้วหากพอปรามือกัน นางก็ใช้แป้ห้วยกงไปทันทีอาจบางทีการต่อสู้จะยุติแต่แรกก็ได้อานุภาพของฝ่ามือหนึ่งเมื่อการก่อนขู่ขวัญให้นางจนประเมินคีสูงเกินไป กิมฮุดชิวของคีแม้มีพลานุภาพสยบแป้ห้วยโกงที่มีพิษสุดหอมของแป้ห้วยเนี่ยแต่จนใจที่เป็นการฝึกปรือตามเกินไปช่องว่างรอยโหว่มากมายหลากหลาย แป้ยิ้มเจี๊ยที่ฝึกมาจากนอเชี่ยโกงก็ไม่ใช่สุดยอดวิชาที่มีกระบวนท่าเลอเลิศสุดสูง ดังนั้นเองกลิ่นหอมซาบซ่านจึงชอนชัยเข้านาสิกสู่ห้วงสมอง ขี้ต้องสิวกายด้วยความหนาวเหน็บเฮือกใหญ่ตาลายร่างผลายล้มหวบลงสลบสลายแล้ว ปกหมางขบกรามแค่นเสียง กระต่ายชั่วร้ายทำทลายมือของเราก่อควรเรื่องราวเสียไปเราต้องทำลายมันก่อนค่อยว่ากล่าว แปะห้วยนี้รีบคว้าแขนปกหมางไว้หัวเราะทักท้วน ข้าไปยายไม่ใช่น่าเสียดายเกินไป เป็นใดหรือหรือท่านคิดคิดคิดรอเราดูดเชื้อพลังของมันมาให้หมดสิ้นค่อยมอบแก่เฮียตีท่านจัดการตามความพอใจ ปกหมางมาเกิดความหวงแหนจนโพล่งขึ้นสุดเสียง แป๊ห้วยเจ๊จะมากจะน้อยก็ควรให้เกียรติแก่เราเฮียตีบ้างคักคักกับมันเรามีแต่แค้น กับพวกท่านเรามีแต่รักหึงหวงไปยายกันอีกประการ เรานอกจากอยู่กับเฮียตีท่านตอนอยู่กับบุรุษอื่นนั่นเป็นการฝึกฝีมือเพิ่มพลังของเราเท่านั้น ตาหยาดเยิ้มของนางกรอบไปมา บิดเอวใส่ตะโพกเข้าไปรวบขี้ขึ้นหนีบไว้ในซอกแขน ทันใดนั้นมีเสียงระฆังดังมาจากบนหอสังเกตการสิบสองครั้ง แม้ห้วยหนึ่งรำพึงกับตัวเองฮีฮีมันก็มาแล้วค้าข้างพวกเราว่า เราว่าพวกท่านทั้งสองลองเดาดูผู้ใดมากัน ปกหมังแค่นหัวเราะด้วยความไม่พอใจ ระฆังทองต้อนรับอาคันตุกะและผู้ที่มีเกียรติให้ย่ำระฆังถึงสิบสองครั้งคาดว่าต้องเป็นคนมีหน้ามีตาสำคัญ คักคักงักแหมพ่อตาในอนาคตของท่านทั้งสองนั่นเอง ประมุขตุยเมเต๋าหรืออารีบไปต้อนรับด่วนสองท่านไปต้อนรับแทนเราก่อนบอกว่าเราสักครู่จะไปหา ท่านไปที่ใดหรือ จัดการกักขังคีไว้ก่อนค่อยไปคลายพิษต่อหุ้นแผลแก่เซี่ยวโกยังมี แป้ห้วยเนี้ยกล่าวถึงตอนนี้สีหน้ากลับกลายเป็นเหี้ยมอำมหิตแค่เสียงจะไหลฝัน สองท่านห้ามบอกเรื่องขี้ถูกจับเป็นอันขาด เพราะเหตุใด หากต้องการได้หงยี่กับตุ้ยยี่เป็นบัญญาจงกระทำตามคำบอกของเราไม่ต้องถามเหตุผล จบคำกระโดดคว้าบอกไปในป่าหิงคว้าเสี้ยวโกขึ้นหนีบไว้ในซอกแขนอีกข้างหนึ่ง โลดเลยเลี้ยวเข้าไปในป้อมของนางโดยเร็ว ปกหมางปกกี้ มือมองเงาหลังของนางจงรับหายปกหมางโพล่งขึ้น ท่านดูนางราชราคาก่อกวนลวดลายปีศาจใด ปกกี้เสียยิ้มตอบ นางเป็นหัวใจของประมุขตุยเมเต๋านางต้องการอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไฉนยังต้องอำพรางคู่ขาเก่าของนางด้วยหรือ ปกหมังฉุกใจได้คิดโพล่งด้วยความตื่นเต้น ต้องเป็นกิมผู้จิ้วของยี่แน่แล้ว ปกกี้จึงเข้าใจความในไม่ได้โพธิสัตว์กล่าว มีหน้าเราจึงไม่ยอมให้ประมุขตุเมเต๋าล่วงรู้ ประมุขตุยเมเต๋าตามใจนางทุกเรื่องราว มีแต่ข้าวของใดที่สามารถช่วยเพิ่มพูนพลังฝีมือแก่กันต้องฮุบไว้เพียงลำพังเสมอมา ไม่ยินยอมให้ผู้อื่นแบ่งปันคุณประโยชน์แม้สักน้อยนี้เป็นเด็ดขาด เราเฮียตีควรทำอย่างไรนะ มีแต่ต้องกลบเกลื่อนให้นางราชราคาเท่านั้น แล้วทั้งสองเฮียตีแย้มยิ้มให้กันอย่างรู้ใจแสดงแน่ชัดพวกมันมีความละโมบใกล้จะได้หงยี่ตุ้ยยี่ไว้เป็นพัญญา จึงยอมคล้อยตามแป๊ะห้วยเนี่ยไม่กล้าขัดขืน